ยังไงบ้างจัดเต็มหรือเปล่า ขวางเรามากัน90 องศาเลยโอ้โห เนียนมากครับเอเบกแรกสวยงาม ขวางลำมาอีกแล้วมาแล้วที่ M12 ครับก็ยังดีอยู่ โยนมาต่อที่เอเบกที่3มาแล้วมาแล้วสะบัดมาเต็มๆเข้าไปที่3ครับโอ้โห สวยงามมากครับยอดเยี่ยมครับแม่ สุดยอดครับเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์สูงมาก คิดไข่เขียว เด็ก pattaya อีกคนหนึ่งครับไปไม่รอดครับมาลายเหมือนกับนุครับแต่ไปไม่ถึงครับเลยโอ้โหต้องไปไข่เขียวต่อครับ ชิปไข่เขียว pattaya ทำไมต้องไข่เขียว โดนบีบนะโดนทุบ อ้าวไปไม่รอดครับไปไม่รอด ออกมาดีครับเดินกันเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เสียงเดินเครื่องแบบเหนื่อยๆครับเหนื่อยๆ มาเอาเอกไปสุดท้ายครับพยายามครับแต่งมาแต่ไม่ถึงครับแล้วก็เข้าเส้นไป